ก็จะมีข้าวสารในตีน้ำนะครับตี ข้าวสารน้ำแล้วก็แพมเพิร์สนะครับ ที่ผมขอตั้งกล้องกันแป๊บนะครับ ได้
ไลฟ์สดอันนี้อย่าลง ไลฟ์สด
ต้องมีเราอยู่ในนั้นด้วยครับเรา
ไหน
สั่นเลยสั่นเลย
สวัสดีครับพี่ครับตอนนี้เราถึงแล้วครับบ้านลุงสนิท ก็ จะมี แพมเพิร์สของผู้ใหญ่ไว้ตีครับแล้วก็มี ของใช้ได้ตีครับสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันตีครับ เรามาเราต้อง เรามาเราต้องใส่แมสสิครับนะ เรามาเราต้องใส่แมสนะครับ ใส่แมสแต่อะไร พักสมองสิครับพักสมองมาทางนี้กันดีกว่านะครับนะพักสมองเดี๋ยวผมอยู่ไม่นานครับพี่ครับเดี๋ยวผมมอบเสร็จผมก็กลับเพราะว่า ต้องไป ไปบ้านด่วนทำทำธุรกิจด่วน นี่สิครับก็ มีอาหารนะสิครับมีห้องครัวสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่สิครับ สวัสดีครับสิครับ อันนี้เป็นโรงครัว นะครับโรงครัวที่เราเตรียมอาหารมาเลี้ยงกันวันนี้ นี่มีผลไม้สิครับนะมีผลไม้ด้วยนะครับ ให้คุณลุงคุณคุณยายได้ทานกัน นะครับ นี่เรามีทีมงานเรามาเยอะมากเลยทีครับนะ มีไส้กรอกของน้าแต่สิครับนะไส้กรอก ไส้กรอกน้าแต่ก็มีครับไส้กรอกน้าแต่ประมาณสิบโล นะครับไส้กรอกแต่สิบโลนะครับนะไส้กรอกก็มีสั่งมาครับ ก็สาธุกับแม่แอร์แดนไกลแล้วก็พี่หน่อยแล้วก็ไข่งอ นะครับใครวะ พี่สแตมนะครับพี่สแตม นะครับแล้วก็ นางฟ้าซาตานนะครับนะ ตอนนี้เรากำลังเข้าครัวกันนะครับนะ เดี๋ยวทอดไส้กรอก เดี๋ยวทอดไส้กรอกนะแต่สิ นี่มีข้าวสิครับ ตอนนี้เรามาถึงกันแล้วครับนะจะถึงกันแล้วนะครับ พักสมองนี่สิครับพักสมองมา มาช่วยเหลือนะครับนะ คุณลุงนะครับคุณลุงที่ ป่วยนอนติดเตียงนะครับอยู่ที่บ้านลุงสนิทนะครับ ก็มีพี่สาว มีพี่สาวแล้วก็มีครอบครัว นี่ครับกำลังช่วยกันทำทีครับนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก็ไลฟ์สดให้ฟรีดูครับไลฟ์สดให้ฟรีดูนะครับเดี๋ยวผม มอบ ผมอยู่ไม่นานครับเดี๋ยวผมต้องไปทำทำธุระก่อนทำธุระก็ส่งมอบเมื่อกี้มอบไปแล้วสิครับเมื่อกี้ก็มอบแล้วนะครับนะ นี่ เดี๋ยว
นางฟ้าหายไหวเหรอ
นี่ครับไส้กรอก มาดิเอ้ยลงไม่ไหววะเดี๋ยว เอ้ยเย็นหน่อย
แบตเหลือแค่สิบเจ็ดเอง
นี่ครับมีไส้กรอกนะครับไส้กรอกไส้กรอกแต่ไส้กรอก มีปลา
เมื่อกี้มีขอบ
พี่บากี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไว้ในนี้แหละเราไม่ต้องเอาออก เดี๋ยวหยิบใส่เอาไง
อันนี้ไส้กรอกกระแตนะพี่สั่งมา ไส้กรอกกระแตนะพี่ครับ
ตะกร้าก็ได้
นี่สิครับ เราให้ทางให้ครัวเขาทำไป นะครับ ก็ เนี่ยถ่ายให้พี่ดูครับนี่ ถ่ายให้พี่ดูครับนะ เราต้อง มีสองฝั่งครับฝั่งฝาเป็นผู้ชาย ฝั่งซ้ายเป็นผู้หญิง เอฟ ซี นะครับบ้านลุงสนิทครับตอนนี้เราผมถึงแล้วครับบ้านลุงสนิทอยู่ที่ราชบุรี นะครับสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของผู้หญิงนะครับคุณยาย อันนี้ฝั่งฝั่งของผู้ชายของคุณตา นะครับ อันนี้เป็น เป็นของใช้ที่เราซื้อมาครับ เป็นของใช้ที่เราซื้อมานะครับ ก็จะเป็นพวกอ่า อ่า แพมเพิร์สของผู้ใหญ่ของคนแก่แล้วก็ข้าวนะครับแล้วก็ข้าวแล้วก็ มีขนมมีน้ำมีน้ำดื่มนะครับมีอะไร นี่ครับซื้อมาสาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันครับพี่ครับนะวันนี้ก็เป็นวันดีครับ วันนี้เป็นวันดีที่เรามา ร่วมบุญกันตอนนี้ก็กำลังเข้าครัว นะครับ นี่ครับ บ้านลุงสนิทนะครับ อาสนะการดูแลผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีภาวะ ท่านใดที่อยากจะร่วมบุญนะครับก็สามารถโอนเข้าบัญชี ติดต่อเข้าที่เพจ Facebook ของของทางมูลที่เลยครับวันนี้ผมกับพี่สาวผม มาทำบุญกันแล้วก็ครอบครัวได้ซื้อของมา ร่วมกันนะครับ มีข้าวสารมีน้ำมีซอสมีขนมปัง มีผ้ามีแพมเพิร์สที่รองแล้วก็มีเสื้อแล้วก็มีน้ำมันพืชนะครับนี่ นี่ครับสี่ ของใช้นะครับมากมาย ก็สาธุอนุโมทนาบุญให้พี่ครับนะ สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันครับพี่ครับวันนี้ก็คงจะ ทำบุญอยู่ที่นี่ครับนะก็สาธุกับแม่แอนแดนไกลด้วยแล้วก็พี่หน่อย พี่หน่อยร่วมมาแม่แอนแดนไกลแล้วก็พี่สแตมแล้วก็อ่า นางฟ้าซาตานน้องสาวของเราครับนะร่วมบุญกันมา นี่ครับซีครับเราเราจะไม่เผยแพร่ภาพคุณลุงนะไอซีครับเราจะให้ดูแค่นี้พอ นะครับให้ดูแค่นี้พอ นี่ครับ ชีวิตคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้ครับแต่แล้ว นะชีวิตคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้แต่ก็เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้สิอะไรที่เราช่วยเหลือสังคมได้เราช่วยครับ อะไรที่เราพอที่ช่วยเหลือสังคมได้เราควรที่จะช่วยนะครับนะช่วยกัน นะครับเพราะว่าทางมูลนิธิเนี่ยนะครับ ก็เป็นมูลนิธิอาสาที่ช่วยเหลือ ให้กับสังคมให้กับคุณลุงคุณป้าที่ ป่วยนะครับ นี่ครับซีครับธนาคารครับซีครับสามารถโอนร่วมบุญได้ครับธนาคารเห็นไหมครับ เลขบัญชีธนาคารกรุงเทพครับสาขาวัดเพลงนะครับนะนี่สามารถท่านใดที่อยากจะร่วมบุญก็สามารถโอนมาได้นะครับตามบัญชีนี้เลย